สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนจะเที่ยงแล้วนะจ๊ะ ดูนก โอ้โห นกเยอะมาก บ้านปุ๊กจะทำนาต่อแล้วนะคะ มาดูพ่อปล่อยน้ำ จะเข้านาก่อน นี่ ต้นกล้วยโดนเผาเหี่ยวเลย ใครมาเผาเนี่ย ใครมาเผาวะ ปุ๊กไม่ได้เผานะเนี่ย โอ้โห มันไม่มาทางนี้แฮะ ไปทางไหนอ่ะ หืม นกมันไปทางไหนหมด บรรยากาศ ยามใกล้เที่ยง แต่อากาศหนาวอยู่นะคะ นกไปหมดเลย ยี่ นกไปหมดเลยครับ บรรยากาศดีมาก อุ้ย <laughs> ใครมาเผากล้วย ใครมาเผากล้วยเนี่ยเหี่ยวเลยเดี๋ยวดิ หดเลย หนาวแล้วเลยหดเลยเหี่ยวหดเลยเนี่ยโห สงสัยจะเป็นน้องปุก เผากล้วย แล้วก่อน นกมันกินได้นะเนี่ยไปเผาทำไมดูดิ <laughs> เหี่ยวดำเลย หด กล้วยหดดูดิ ดำปีเลย โอ้ ใครน้อช่างเผาได้ <laughs> ดูดิเนี่ย ดูดิ เป่า เอ้ย เผา ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษ เผา เผาหน่อจน จนดำเลยดิ หน่ออันนี้ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ย ดูดิ โถ น่าสงสาร หน่อกล้วย โดนเป่า โดนเผา ไม่ใช่โดนเป่า โอ้ พูดผิดพูดถูก โอ้โห นก นกหนีพวกหมดเลยอ่ะ หนีหมดเลย หนีหมดเลย หนีไปไหน นกหนีหมดเลย โอ้ ไม่ได้ภาพสวยเลย ไปไหนหมดวะ โอ้โห ดูดิ เผา เผาตอกล้วย หน่อกล้วยจนแบบนี้เลย โถ ถัง กะละมังหม้อไห อย่างนี้จะสืบไอ้นี่ได้หรือเปล่าเนี่ย มีลูกใหม่ได้เปล่า ใครวะ มันจะแตกให้ไหมอ่ะ <laughs> จะแตกให้ไหมอ่ะดำปิดไฟ นกบินมานี่ มาแล้ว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  นี่นี่นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปไหนอะ ไปไหนอะ โหนกเยอะมาก มองเห็นไหม เหมือนอะไรเนี่ย โอ้โห เยอะมาก ได้ถ่ายอยู่ไหมวะน่ะ ดูดิ เยอะมาก เราก็ลุย ลุยไปเลย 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 ลุยก็ลุยไปเลย ลุยลุยลุย ลุย ดู ไปไหนไปไหนไปเราก็ตามไป ตามไป โอ้ อุ้ย ร้องกันกุกรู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  เราก็ตามไป แกล้งนกเล่น ปุ๊กมาแกล้งนกเล่น ดูเขาบินกัน แกล้งนกเล่น โอ้ โห วับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห อยู่ในกลุ่มนกพิราบเลยปุ๊ก เราก็เดินไปใหม่ เดินแกล้งนกเล่นดีกว่า ว้าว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  ว้าว ว้าว ว้าวว้าว โอ้โห ไปใหม่ เราก็ตามไป ตามแกล้งนกเล่น นามีแต่นกหวานข้าวจะเหลือไหมเนี่ย ว้าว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  หืม หวานข้าวจะเหลือให้ไหม นี่ อู้อู้ แกล้งเล่นแกล้งเล่น <laughs> สนุกดี <laughs> ไปใหม่ ไปถึงนู่นเลย แกล้ง แกล้งเขา มาไหมมาไหม มาทางนี้ไหม มาทางนี้ไหม โอ้โห เราก็ไปอีก ไปหลบร้อนก่อน ร้อน อืม โอ้โห มันอะไรกันเนี่ย มันอะไรกันเนี่ยครับ เขาก็กุ๊กกรูกุ๊กกรูกุ๊กกรู ไปเหลือน้อยละเอา ไม่บินด้วย เขาไม่บินด้วยนะ กูกูกู กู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  โอ้โห สวยจริงๆ ค่ะคลิปนี้ปุ๊กแกล้งนก แกล้งนกพิราบเล่น โห รถอยู่นู่น ค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปนะคะ รถอยู่ไกลมากเลยนู่นเลย ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า